นี่ในมุมของการลงทุนบ้าง เมื่อเกิดภาวะสงครามขึ้นมา นักลงทุนระยะยาวต้องทำอย่างไรฮะ ถามพี่นิ้วโป้งกันต่อเลยครับ ตามคำถามเลยครับพี่นิ้วโป้งครับ ช่วงนี้ของรายการฮะ
ครับ
ต้องปฏิบัติตัวยังไง ต้องทำยังไงในภาวะสงคราม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวฮะ
ครับก็ผมผมคิดว่าก่อนอื่นเนี่ยถ้าเอาในเรื่องของ mindset ก่อนเลยนะ
ครับ
คือเราเราต้องเข้าใจว่าวิกฤตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คู่กับตลาดหุ้น
ครับ
คือทำใจให้สงบแล้วก็จงลงทุนต่อไป <laughs> นะครับแล้วก็สำหรับโดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับผมผมตอบในมุมของของ
ครับ
value investor นะ
อือฮึ
value investor เนี่ยสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยคือ วิกฤตจะนำมาซึ่งโอกาสเสมอ
อืม
นะครับวิกฤตนำมาซึ่งโอกาสเสมอยกตัวอย่างเช่นเอาให้เห็นภาพชัดเลยนะฮะ
ครับ
ความขัดแย้งทำให้ราคาน้ำมันแพง
อา
ทำให้ราคาแก๊สแพง
ครับ
ราคาน้ำมันแพงจะส่งผลต่อหุ้นบางกลุ่มเช่นหุ้นสถานีบริการน้ำมันเนี่ยที่เติมน้ำมันอยู่เนี่ยจำนวนการขายของเขามันคือ P คูณ Q คือ price คูณ quantity นะ
อือฮึ
อ่า quantity คือจำนวนการขายเขาจะลดลงเนื่องจากคนเดินทางน้อยลงจากการที่น้ำมันแพงอันนี้เข้าใจได้
ครับ
แต่ค่า P เนี่ยคือ price ที่เอามาคูณเนี่ยมันคือค่าการตลาด
อา
ซึ่งค่าการตลาดจะน้อยลงถ้าราคาน้ำมันโลกแพง
อ้อ
อ่าราคาน้ำมันโลกยิ่งแพงค่าการตลาดเขายิ่งบางลงบางลงแปลว่าอะไรแปลว่า
ครับ
นี่คือปีชงของหุ้นสถานีบริการน้ำมัน
อา ครับ
ราคาน้ำมันยิ่งแพง ผลประกอบการเขาจะไม่ดีดังนั้นถ้าคุณสนใจในหุ้นสถานีบริการน้ำมัน
อืม ครับ
ก็จงจับตา wait and see แล้วก็เลือกที่จะทยอยเก็บสะสมในระยะยาว
อืม อืม
เรื่องแก๊สนะคุณตั๊ก
ครับ
ราคาแก๊สเนี่ย ที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยส่งผลกระทบกับหุ้นโรงไฟฟ้าอย่างน้อยสองตัวในประเทศไทย
ครับ
ที่ใช้พลังงานแก๊สเป็นต้นทุนในการผลิต
ผลิตไฟฟ้า ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นหุ้นโรงไฟฟ้าดังเหล่านั้นเนี่ยมันจะถูกผลกระทบมากแล้วก็มีการคาดหมายผลประกอบการว่าเฮ้ยสงสัยไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะไม่ดี
อืม ครับ อา
อ่าเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันจะลงแล้วหุ้นโรงไฟฟ้าบางตัวเชื่อหรือไม่ว่า ราคาลงมาเท่าๆกับเดือนโควิดเลยนะเดือนมีนาสองห้าหกสามอย่างนั้นเลย
อืม อา
คือนักลงทุน ระยะยาวจะต้องปฏิบัติตัวยังไงก็คือจะต้องเลือกหาหุ้น
อือฮึ ครับ
ที่ได้รับผลกระทบแต่เป็นผลกระทบระยะสั้น
อืม ในมุมมองแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวบ้างครับ พี่นิ้วโป้งจัดการยังไงบ้างกับ กับเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้เอง
อ่าครับคือเอาแบบประสบการณ์ส่วนตัวนะ
ครับ
เอ่อ ปีดังนั้นการเลือกซื้อหุ้น
อือฮึ
เพื่อต้อนเพื่อรอรับ reopening
ครับ
นะก็คือการเปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งแล้วปรับพอร์ตมาที่หุ้นเหล่านี้
อือฮึ
แล้วมีภาพระยะเวลาสักประมาณหนึ่งปีเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรจะทำโดยโดยส่วนตัวผมผมก็ปรับพอร์ตหุ้น
อือฮึ ครับ
มาที่หุ้นประเภทนี้
อือฮึ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจบริการ
ครับ
นะซึ่งถูกกดทับมาจากโควิดแล้วอ่ะ
อือฮึ
อ่าเราเราก็ทยอยที่จะซื้อหุ้นพวกนี้มากขึ้น
ครับ
และธุรกิจบริการมีมีนิดหนึ่งก็คือ
อือฮึ
ผมเลือกหุ้นที่ ถ้าถ้าประเทศไทยกลับมา
ครับ
เขาคือตัวที่ผูกขาดหรือกินขาด ผมบอกถ้าคนออกมานอกบ้าน
ครับ
นะคนออกมาดูหนัง
อืม
โรงหนังเนี่ยมันมีอยู่ มันมีอยู่น้อยมาก
ครับ
ใช่ไหมฮะเนี่ยคือ
สองเจ้านะในตลาดอาๆ
อ่านี่คือนี่คือธุรกิจนี่คือตัวอย่างธุรกิจบริการ
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งตัว warehouse อะไรที่เกี่ยวกับการผลิต
อือฮึ
นะครับซึ่งเป็นธุรกิจ warehouse หรือว่าเป็นเป็นกอง REIT อย่างเงี้ยผมผมก็ซื้อในการเก็บสะสม
อือฮึ
เพราะว่าได้ทั้งปันผล
ครับ
แล้วก็คาดหวัง capital gain ได้ด้วย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN Wealth Guide นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก และอย่าลืมนะครับ เรายังมีคลิปวิดีโอดีๆ และรายการสดให้ติดตามได้อีกมากมายครับ